บรรยากาศตอนเช้าค่ะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น แกงผักขม ใส่ปลาหมอค่ะ ซึ่งว่าปลาเข็งเราค่ะ โอ้ย พี่น้อง ไอห่วยๆกำลังร้อนค่ะ กำลังร้อน กำลังร้อน เก็บไว้ก่อน ให้ยายกินอยู่ค่ะ ยายกำลังกินอยู่ค่ะ ยายกำลังกิน อ๋อ ยาย พู้น ปั้นข้าวร้อนร้อน ข้าวร้อนร้อนมาแซ่บแซ่บกับคุณยายค่ะ
สาธุคุณแม่มาขอสอบเสียงถูกถ้วยปลาถูกตอน
พู้นค่ะ
ขอบคุณหลายๆเหยียดแข้งเหยียดขาใครได้
กำลังร้อนไอห่วยๆอยู่ค่ะ
สาธุ
เอายายกิน เอายายกิน กินข้าวเช้านำคุณยายค่ะ แกงผักขมใส่ปลาเข็ง บ่มีปลาข่อใหญ่ค่ะ เลยต้องใส่ปลาเข็งหรือว่าปลาหมอ อ่า แซ่บๆกับคุณยายค่ะ เอาซดน้ำโก้งยาย <laughs> หัวขาดละ หัวขาดละ หัวขาดแล้ว มีไข่บ่ปลาเข็งน่ะ เข็งมีไข่บ่ยาย ปลาเข็งมีไข่ไหมคะ ลูกมีไข่บ่ ไปเบิ่งท้องมันเด้อ เบิ่งท้องจักบาทกันค่ะ มีไข่บ่ ไข่น้อยๆค่ะค่ะ ไข่น้อยๆยาย กำลังสิไข่ แต่ไข่น้อยๆอยู่ค่ะ เดือนหกพู้นล่ะค่ะ เดือนหกพู้นล่ะค่ะ เพิ่นค่อยสิไข่ใหญ่ได้ออก เป็นจั่งใด ซดแล้วติยาย เอาจ้ำน้ำ โอ้ย แมวข้อยจ้ำน้ำ จ้ำน้ำแซ่บบ่ยาย
ครับ
จ้ำน้ำก็แซ่บ อ๋อ แซ่บๆนำคุณยายค่ะ เอาซดน้ำแหน่ อย่าจ้ำแต่น้ำหลาย เอา เป่าแหน่เด้อล่ะ แซ่บๆกับคุณยายค่ะ เอาจ้ำน้ำอีกแล้ว โอ้ย พี่น้องเอ้ย แมวข้อยคือมักจ้ำน้ำแท้เนาะ บ่วงมีก็บ่ซดจ้ำแต่น้ำ เอาซดบัดนี้ เป่าแหน่ เลาย้านลวกปากเลา เลาเลยเกยจ้ำน้ำก่อนค่ะ แซ่บบ่
แซ่บมาเด้อพี่น้องมาหอมกัน แกงปลาให้ผักขม
อืมเอาสด ปลามันๆค่ะช่วงนี้ปลากำลังมันพี่น้อง
มา กินข้าวแซ่บๆแกงปลาอ้าว
อ่อม ไอเซียน ไอเซียน ไปใส่
หยังก็
ข่อยสิพาออกมาเอาไก่ยาย อย่าซ้ำสายยายนอนนอนหลับ
ไก่อยู่ไส
ไก่อยู่นั่นน่ะอย่าปากแห้งไปหมาสิได้ยิน
ลักไก่ลักไก่สิบอกค่อยๆสิบอกทีนั่นซั่นตัว
ไม่จังว่าลักฉันสิว่าลักบ่ซ้ำสายยายเราเบิ่งโทรศัพท์น่ะ อย่าปากเจ้าเพียไปใส่ห้วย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 ไอ้เสียนเจ้าสิไปใส่ ไปใส่เอาจักเอาจักรยานมันยังคือว่ามาเอาไก่
บ่
หมาเฮาละโอ้โอ้โอ้ หมาจะเฮาก่อนไปเอาแม่ไปเอาแม่ไปเอาแม่เอาตัวเดียวได้เอาตัวเดียว อย่าเอาหลายตัว มันบ่เป็นไก่ เจ้าสิไปใส่ โอ้ยโอ้ยไก่ก็บ่ได้จักไปเอาหวยไปให้หยัง ขึ้นมาเอาไก่เดี๋ยวนี้ มันสิได้ต้มบ่บัดน่ะเอาหมาก็เฮาบ่หมา โอ้ยไปก่อนจักไปไสบ่นั่นน่ะ